วิธีการขาย ประกันแบบ เพื่อทุนการศึกษาลูกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้อง ค้นหาข้อมูลเขาก่อนว่าสิ่งที่เขารักสิ่งเขาห่วงคืออะไรนะครับ สมมุติเขาบอกว่าเขาห่วงลูกให้ถามต่อไปว่า ไอ้ที่บอกว่าห่วงลูกน่ะห่วงแบบไหนห่วงอะไร คนส่วนใหญ่นะครับก็จะตอบว่าอ๋อห่วงด้านการศึกษาของลูก ให้จี้ไปต่อเลยนะครับว่าพี่ครับพี่คิดว่าเด็กวันนี้จากวันนี้ถึงจบป.ตรีเนี่ยพี่คิดว่าใช้เงินเท่าไหร่จึงจะเรียนจบ ถ้าลูกเขาเล็กมากก็จะบอกว่า2ล้าน3ล้านเขาพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราลากเส้นอย่างนี้ ถูกว่าเขาบอกว่า2ล้านบาท พ่อแม่มี2กลุ่มครับกลุ่มที่1เตรียมเงิน2ล้านบาท เขียนอย่างนี้นะครับไว้ให้ลูกเรียนเลยนี่กลุ่มที่1เตรียมไว้ กลุ่มที่2นะครับทำงานไปส่งลูกเรียนไป ของพี่อยู่กลุ่มไหนครับคนส่วนใหญ่จะบอกว่าอ๋ออยู่กลุ่มที่2นะครับอยู่กลุ่มที่2ถามต่อไปนะครับว่า พี่ครับเป็นไปได้ไหมจากวันนี้ถึงลูกของพี่เรียนจบป.ตรีจากวันนี้ถึงเด็กคนนี้เรียนจบป.ตรีนะครับเป็นไปได้ไหมว่าผู้ปกครองมีโอกาสพิการเขียนพิการข้างบนเป็นไปได้ไหมว่าผู้ปกครองมีโอกาสล้มหายตายจากไปก่อน คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าถ้าเราทำการบ้านมาดีนะฮะทุกขั้นตอนมาดีเขาจะบอกมันก็เป็นไปได้นะ มันเกิดขึ้นกับใครได้บ้างครับ ทุกคนบนโลกนี้ไหมสำหรับพี่มีข้อยกเว้นอะไรไหม คนส่วนมากก็บอกว่าเอ้ยมันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนนั่นแหละพี่ครับหากมันเกิดขึ้นจริงๆพี่คิดว่าเด็กกลุ่มไหนต่อปลอดภัยกลุ่มไหนที่ปลอดภัย คนก็จะบอกว่าอ๋อกลุ่มที่1สิแล้วเมื่อกี้ลูกของพี่อยู่กลุ่มไหนครับ เขาจะบอกว่าอยู่กลุ่มที่2เสี่ยงไหมครับเสี่ยงเป็นห่วงไหมครับก็เป็นห่วงนะเป็นไปได้พี่อยากจะย้ายลูกจากกลุ่มที่2อยู่กลุ่มที่2มาอยู่กลุ่มที่1นะพี่ไหม เป็นไปได้พี่อยากจะย้ายลูกของพี่จากกลุ่มที่2มาอยู่กลุ่มที่1ไหมคนส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันย้ายด้วยเหรอหากผมมีวิธีการล่ะ พี่ครับ หากวันนี้ผมจะชวนพี่ทยอยเก็บเงินให้ถึง2ล้านให้เร็วที่สุดแบบไม่เดือดร้อนพี่เก็บได้ปีละเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะพูดเลขอะไร นั่นก็คือเบี้ยประกัน หากเขาไม่ตอบ เป็นนั้นว่าเคสนี้ขายไม่ได้ การเก็บแบบนี้คุณพี่ครับยังการันตีด้วยนะว่าระหว่างที่เก็บ หากพิการทำงานไม่ได้ ไม่ต้องลุกขึ้นมาเก็บต่อ หากล้มหายตายจากลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ ไม่ต้องมาเก็บต่อ ลูกมี2 ล้านอย่างแน่นอน ทันทีด้วย แต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น เงินที่ไปเก็บไว้ทั้งหมดเอาไว้ใช้จ่ายตอนเกษียณพี่ว่าหากมีวิธีการเก็บเงินแบบนี้พี่ว่าน่าสนใจไหมครับ ร้อยทั้งร้อยจะบอกว่ามันเป็นยังไงล่ะ แค่นี้หาเรื่องไปต่อกันได้แล้วนะครับ